ถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปเกาะกระดานกันอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ ตอนนี้เราขึ้นเรือที่ท่าเรือเกาะมุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใช้เวลา 45 นาที ไปเจอกันว่าปะการังสวยน้ำใสขนาดไหน ไปแล้ว นั่งเรือกันมา45 นาทีใช่ไหม 45 นาทีค่ะ น้ำเขียวมากเลย มันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นแบบทรายแล้วก็แนวปะการังยาวเลยนะคะ แล้วก็แบบทรายขาวมาก แล้ววันนี้แดดดีน้ำจะสวยเป็นพิเศษ
น้ำมะพร้าวในมือมีดอกกล้วยไม้ที่พระดับไว้หอมชื่นใจเธอชาวประมงมากมายร้องบอกมือทักว่าทั้งคู่เป็นอะไรกัน เราทั้งสองก็มั่นใจ และรักกันด้วยหัวใจ ลมเย็นที่พัดมา เป็นเสียงยินดีในรัก ให้เธอเป็นชายหาดและฉันจะเป็นปูที่จะคอยเฝ้าดูเคียงคู่ทะเลที่แสนงาม
นี่ถึงแล้วค่ะท่าเขาอย่างได้อ่ะ
นั่งลงตรงชายฝั่ง
ท่าอย่างได้อ่ะเอ้ย
มอง ดูปะการังพิง
เราถึงแล้ว
ไหลเล่าให้ฟังว่าเธอไปเจอ
ลงหาดเลยค่ะ ถึงแล้วเราถึงเกาะกระดานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเรือกัน น้ำใส มากๆ
ช่วงเวลาดีๆก็บันทึก
มันใสมากๆ เดี๋ยวจะเนี่ยมันจะเดินลงไป ตรงนู้นเดี๋ยวน้ำจะลงนะคะ อันนี้ที่เราเห็นที่แบบใสๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะลงไปถึงเรือตรงนั้นเลย เขาบอกว่ามันอยู่ประมาณ9 โมงเช้า ถึงบ่าย 3ก็จะมีน้ำใสตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอ พ้นบ่าย 3ไปอ่ะ น้ำมันก็จะลงไปตรงนู้นที่เป็นแนวปะการังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดำปะการังกันด้วย ก็ พอละ <laughs>
เป็นเสียงยินดีในรัก
ให้เธอเป็นชายหาดและฉันจะเป็นปูที่จะคอยเฝ้าดูเคียงคู่ทะเลที่แสนงามนั่งลงตรงชายฝั่งมองดูไปการังพิงไหลเล่า ให้ฟังว่าเธอไปเจออะไรมา
ให้เธอเป็นชายหาดและฉันจะเป็นปูที่จะคอยเฝ้าดูเคียงคู่ทะเลที่แสนงามนั่งลงตรงชายฝั่งมองดูปะการังพิงไล่เล่าให้ฟังว่าเธอไปเจออะไรมาที่ใจกลางทะเล